กับ
อืม
ปั๊บ
อะไรนะ ปลั๊กไม่มึงซื้อนี่มาต่อไม่ได้เหรอสายไฟเรามีก็ซื้อที่เป็น
อ๋อได้
มันมีอยู่ปะวะ
อะไร
ไอ้ที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร
มีหน้า
เบ้าเหรอ เออก็ซื้อมาต่อเองไง แล้วก็ใช้หนวดกุ้งพันพันที่นี่เอาแล้วก็เสียบแล้วก็โยงเอา เอาโอเคครับสวัสดีครับอาจารย์กุม อ่ะฝากแชร์ก่อนเร็วไปที่เพจ ไปที่เพจด่วน แล้วก็แชร์ด้วย เดี๋ยวเรียนกันเดี๋ยวเรียนกันเดี๋ยวเรียนกันมามามาแป๊บหนึ่ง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  วันนี้สิ่งที่ผมจะต้องการอยากจะสอนแล้วก็สื่อให้นักเรียนได้เห็นกันอย่างเดียวคือ เอาแค่นี้ แค่เรื่องของการกันกับการเซ็ตผม หรือหวีผมแค่นั้นไม่เอาอย่างอื่นเลย ไม่เอาอย่างอื่นเลยย้ำว่าไม่เอาอย่างอื่นเลย สวัสดีนะครับสวัสดีและทักทายทุกๆคนนะฮะ วันนี้วันพุธวันหยุดของใครได้หลายคน หรือ หรือวันหยุดของช่างหรือวันหยุดปีใหม่ไทยเออวันนี้มาพูดถึงวันสงกรานต์นะก็ Happy Birthday ทุกคนนะฮะสำหรับวันสงกรานต์นี้ ขอให้มีความสุขมากๆนะฮะคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะฮะ สำหรับวันสงกรานต์ก็ Happy Birthday to you ทุกคนนะมีความสุขนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ แชร์วิดีโอแล้วอืมบอกกูอีกแชร์วิดีโอแล้ว อ่าแชร์ก่อนเร็วแชร์ก่อนเร็วแชร์ก่อนเร็ว อันนี้ด้วยนะฮะสวัสดีนะครับเฟซเฟซอันนี้สอนตัดผมชายที่ผมไม่ค่อยได้มานี่สักเท่าไหร่นะ ก็เผื่อจะมีคนดูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อามาในแบบไปไหน ในแบบนั่ง อ่ะขอคนถือคนหนึ่งอันนี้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 ถือไว้หลอกๆไม่มีอะไรเพราะว่านี่เป็นเฟซอีกเฟซหนึ่ง อาจจะไม่ค่อยมีคนดู แต่โพสไปเรื่อยๆอ่ะถือนี่ก่อนมา ถือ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 
ในแบบลิ้นอ่ะ
ถือ โอเคอันนี้สิ่งที่อาจารย์ต้องการคืออะไรที่อาจารย์พูดไปตอนนี้ สิ่งที่ต้องการคือเรื่องของการกัน
กัน
เรื่องของการกันแล้วก็การเซตการหวีหนึ่ง วิเคราะห์เส้นผมว่า
ยักโศก
อยากโศก
อยากโศกแล้วก็มีอะไรอีก
ผมดูหนาครับ
นะดูหนาสีผม
ปรสิต
วัยกลางคน เส้นผมแบบเนี้ย ถ้าหยิกจะมีความยาก ถ้าหยิกจะมีความยากยากคือยากยากคืออะไร ยากคือตรงที่ว่าถ้ามันม้วนตัวแล้วตัดให้มันสั้นมันจะดีดเด้งไปเด้งมาจำไว้นะจำไว้นะ ผมสั้นแบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องไอ้นี่ไหมนักเรียน
ไม่ต้องติดกิ๊บ
จำเป็นจำเป็นที่จะต้องเอ่อ เรียกว่าอะไร
ติดกิ๊บ
ติดกิ๊บไหม
ไม่
ไม่ หลบไปนิดนึงยืน ไม่จำเป็นที่ต้องติดกิ๊บถูกต้องไหม อันนู้นไอ เอาออกเอาออกให้จาน ออก ออก ออกเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องติดกิ๊บ ก่อนจะตัดผมทุกครั้งจะต้องหวีผมให้เรียบร้อยก่อนให้มันอยู่ในตัวถูกต้องไหม
ได้
อ่ะสมมุติถ้าเราหวีผม เหตุผลที่อาจารย์บอกว่าบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องติดกิ๊บเราติดกิ๊บเพื่ออะไรผมยาวถูกต้องไหมครับแต่ถ้าถ้าเราใช้เทคนิคการหวีเราก็จะรู้ทันทีว่าอันนี้คือ
ครับ
คือส่วนสามส่วนสองฐานแค่นั้นเอง ดูจังหวะในการวางหน้าแบตเตอรี่ของอาจารย์นะอาจารย์จะวางนี้ตลอดเวลา ดังนั้นเส้นที่มันจะได้คืออะไร มันก็จะเป็นเส้นโค้งถูกต้องไหมครับ บางคนอ่ะไถอย่างนี้บางคนไถอย่างนี้ แต่อาจารย์บางไถอย่างนี้นี่คือความต่าง ทำไมอาจารย์บางไม่บอกให้นักเรียนไถแบบนี้ เพราะอะไร เพราะเราเป็นนักเรียนในการวางบางทีถ้าวางแบนไถกินข้างในลึกถูกต้องไหม วางแบนกินลึกนี่คือสิ่งที่อาจารย์ไม่สอน แต่พอเราเป็นช่างเองแล้วเราอาจจะกลับทำแบบนี้ได้ถูกต้องไหม ทำไมถึงทำได้ล่ะเพราะอะไร
เชี่ยวชาญแล้ว
ความชำนาญ
ใช่เรามีความชำนาญเกิดขึ้นมันถึงทำได้โดยอัตโนมัติ แป๊บหนึ่งรอแอร์ก่อน
สวัสดีทั้งเจ็ดท่านด้วยนะครับผม
ฝากแชร์นิดนึงอาจจะไม่มีใครว่างแชร์ ถามได้นะอ่ะโอเค คราวนี้เราพูดถึงเรื่องของการไถนะ โค้ง จบหนึ่งเรื่อง ด้านหลังเหมือนเดิมพูดไว้ว่าไง
เริ่มจากตรงกลาง
อืม ไอพี่ดูนะนี่อาจารย์ถ่ายครั้งแรกถูกต้องไหม ถ่ายครั้งแรกมันยังมีเหลืออยู่ใช่ป่ะถ่ายครั้งที่สอง ขยับ ขยับ การถ่ายอาจารย์บอกแล้วว่าถ่ายให้คล่อมกัน มันจะเป็นการเก็บผมไปในตัว เพิ่มจังหวะในการถ่ายให้เร็วขึ้น มืดอ่ะอย่ายืนบังแสงยืนออกข้างๆยืนออกข้างๆมันจะได้เห็น เห็นไหมดูดูดูลักษณะการถ่าย อาจารย์จะไม่อย่างเงี้ยลองสังเกตดูได้อาจารย์จะไม่นะไม่ไม่ไม่ค่อยทำไม่ทำอ่ะ ไม่ทำ คือน้อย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 มากแทบจะไม่ค่อยได้เห็นที่อาจารย์ทำอย่างนี้เลย นี่คือแนวเส้น ไปต่อแบบเร็วๆนะ เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าไลฟ์นี้อาจารย์แค่ต้องการเรื่องของการ อ่า
หวีผมกัน
หวีผมการกัน ตัดแบบลักษณะพวกเรานะไม่เนียบมากไม่อะไรมาก แสง มันบังแสง กล้องอย่ายืนที่เดียวกล้องขยับมาตรงนี้เออมันจะได้เห็น กล้องหามุมเอาอย่ายืนเฉยๆกล้องกล้องเป็นเหมือนตาคนอ่ะ ดังนั้นมันต้องมึงมองตรงนี้มันก็ยืนตรงนู้นก็จะไม่เห็นตรงที่ทำงาน กล้องมันคือตัวลูกตาเรา ดังนั้นถ้าอยากจะเรียนรู้ ก็ต้องหามุมที่ตัวเองมองให้มองให้เห็น ยืนถือกล้องแต่มองไม่เห็นก็จบเลย
รู้สึกมา
ต่อไปนี้ สงสัยจะต้องอะไร สงสัยจะต้อง
เปิดไฟไหน
ฮะ อะไร
เอาไฟตัวไหนมาเปิด
ไม่
นี่เปิดนี่
เออนี่ส้ม
มองไม่เห็นทาง
ฮะอะไรนะ
สีส้มมองไม่เห็น
สวัสดีค่ะอาจารย์คุณรัชนีวรรณ
ไม่ต้องอ่านชื่อก็ได้สวัสดีครับ ไอ้พี่ พี่นี่ส่วนมากจะสะบัด จะสะบัดครบทุกขั้นตอนใช่ไหม ใช่ไหม มันจำเป็นจะต้องทำให้ครบทุกขั้นตอนไหม ฮะ ไม่จะทำไมทำ เออ ตอบได้ไหม ไม่แต่ทำไมถึงทำตอบได้ป่ะ เพราะอะไรไม่รู้แต่กูทำทุกขั้นตอนครบ เราจะเราจะมีปัญหาเรื่องการขึ้นฐานแบบช้ามากรู้ตัวไหม ไอ้ที่ช้าคืออะไร
ย้ำ
ฮะย้ำ ย้ำไปเรื่อยย้ำอยู่นั่นย้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าใจความหมายไหมดังนั้นมันจะต้องใช้ไหวพริบหน่อยนักเรียนรู้จักไหมคำว่าไหวพริบ ไหวพริบคืออะไร ไอ้ตัวเล็กไอ้ต่อต่อชอบทำอย่างนี้ ต่อชอบทำอย่างนี้แล้วตั้งเต็มหน้า ดังนั้นครึ่งหนึ่งนี่เอียงเห็นไหมครึ่งหนึ่ง ปรับฟันชิดปรับฟันถอยหลังสะบัดขึ้นใช้ครึ่งหนึ่ง แล้วเวลาต่อทำนี่ต่อชอบทำงี้ ตั้งอย่างนี้ทับหูลงแล้วตั้งนี้สะบัดขึ้นอย่างนี้เข้าใจความหมายไหม ด้านหลัง นี่อาจารย์ทำแบบพวกเรานะ อาจารย์ทำแบบเรานะเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ กล้องมานู่น กล้องมานู่นกล้องมานู่น กล้องอย่าไปนู่น เนี่ยน้ำที่ไหนเนี่ย น้ำเปล่ามาดินู่น ข้างบนอาจารย์ให้ใช้ยังไงเวลาตัดความรู้สึกในการมองในการดู ข้างบนรู้สึกว่ายังไงบ้าง
หนาหนา
หนา ไม่ยาว
ไม่ยาวความยาวมีนิดนึง
ไม่ยาวเท่าไหร่
ดังนั้นถ้าเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยเอ่อเราไม่เอาเราไม่เอาความยาวออกเราจะเราจะซอยบาง แต่ตอนนี้เรามองด้วยตาเปล่าคืออะไร หนา
หนา
ความยาว
พอดี
พอเด็
พอดีแล้วถ้าศัพท์เป็นช่างที่จะต้องพูดกับลูกค้า
พอได้
ความยาวได้นะครับแต่
ความยาวได้
ตอน
มันหนาไปนิดนึง
อ่าหนาไปนิดนึง ถ้าอาจารย์มองความยาวเนี่ยมันยังมีอยู่ พี่เดี๋ยวผมขอตัดนิดนึงนะเดี๋ยวซอยบางนิดเดียว นักเรียนจะดูอะไรนักเรียนจะดูการตัดนิดเดียว แล้วซอยบางหรือจะดูซอยบางเลยแล้วก็ผมดูสั้นลง
ตัดก่อน
ไม่อาจารย์ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ถามอาจารย์ถามว่านักเรียนจะดูอะไร
เบา
ระหว่างที่อาจารย์เคยพูดไว้ว่าอยู่เคสนึงจำได้ว่าซอยบางแต่ความยาวเท่าเดิม กับการตัดอันนี้จะความรู้สึกของอาจารย์คือรู้สึกว่ายาวไปนิดนึงตัดนิดนึงแล้วเดี๋ยวซอยบางนักเรียนจะดูอะไรนักเรียนต้องการดู ซอยบางความยาวเท่าเดิมหรือต้องการดูตัดออกนิดนึงแล้วซอยบาง
ตัดออกนิดนึงแล้วซอยบาง
ตัดออกนิดนึงแล้วซอยบางอ่ะต้องการดูอะไร ต้องการดูอะไร
ตัดออก ตัดออก แล้วก็ซอยบาง
การตัดออกนิดนึงแล้วซอยบางนี่คือแบบปกติเลย แบบปกติเลย เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูว่าความยาวเท่าเดิมแล้วซอยบางมันจะเป็นยังไง ดูนะโอเค สรุปหัวนี้อาจารย์จะซอยบางแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าความยาวมันจะลดลงไหม หนาหนาแน่นอน แล้วลักษณะของการซอยบาง ทำแบบนี้ได้เลยครับ ห้ามซอยไปที่โคนผม โคนไหมเนี่ยดูเหมือนโคนไหม
ไม่ครับ
อืม
อันนี้กลาง
เห็นไหม
จะกลางผมเลย
เออ อาจารย์บอกแล้วว่าหัวนี้ไม่ได้ละเอียดแต่ต้องการอยากจะให้นักเรียนดูว่าถ้านักเรียนทำแค่การให้คมกับหวีผมให้เป็น สามารถจบงานได้ไหม
ได้
ได้
จบได้ นี่คือในกรณีที่นักเรียนที่ที่นักเรียนเพิ่งจะเริ่มหัดใหม่ๆนะ ย้ำว่าหัดใหม่ๆนะ ถ้านักเรียนทำสองอย่างนี้คือ การให้คมเลย แล้วก็หัดหวีหัดเซ็ตหัดหวีให้เข้าทรงเนี่ยเดี๋ยวงานมันจะดูโดดขึ้นมาเอง ต่อให้ฐานคุณไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เดี๋ยวงานจะดูดีขึ้นมาเอง บอกแล้วว่าการสอนที่นี่มันสอนมันสอนได้หลายแบบ เมื่อสักครู่นี้ในความรู้สึกที่เราดูแล้วรู้สึกว่า มันหนาๆตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วเข้าทรง
อืม ดูอันนี้
ฮะ
เข้าทรง
ดูมีวอลลุ่ม
มีแต่ข้างหน้ามัน
อืม
มันยาวไปนิดนึง
เออ ขอไดร์เป่าผมตัวหนึ่งเอาที่มีจุดสีแดงตรงนู้นมา แปรงสีดำไปไหนอะ โน่นโน่นโน่นอยู่นะ ตัดแบบที่แบบแย่ๆไม่ต้องดีมากมาย แป๊บนึงบอมเมดอยู่ไหนวะ
นั่นไง นั่นไง
โอเค ตัดแล้วก็หัดหวีผมหัดเซ็ตผมถามว่าหัวนี้อาจารย์พูดเลยว่าไม่ได้ไม่ได้เรียบร้อย ไม่ได้สวยเหมือนช่าง แต่เป็นอารมณ์ประมาณเหมือนพวกเราตัดส่งงานเข้าใจความหมายไหมดังนั้นถึงจะบอกว่าแล้วว่า ถ้าตัดแบบนี้ตัดประมาณนี้มีขอบเห็นไหมไม่เท่ากันบ้างอะไรบ้างเห็นไหม อ่ะคราวนี้มาดูว่าถ้าเราใส่เซ็ตผม มันจะเป็นยังไง ทำคอแข็งๆ อาจารย์ถึงได้บอกแล้วว่าเวลาส่งงานหวีผม หัดหัดหวีผมหัดเซ็ตผม มีปอมเมดใส่ปอมเมด มีไดหัดใช้ได ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเป็นนักเรียนทำกัน แล้วตัดได้ประมาณขนาดนี้นักเรียนโอเคไหมล่ะกับสิ่งที่นักเรียนเรียนรู้มาแล้วทำมาแต่ในความเป็นจริงนักเรียนสามารถทำได้ดีกว่านี้ถูกต้องไหมล่ะ แต่นี่คืออาจารย์สาธิตให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของการตัดที่แบบว่านักเรียนยังตัดไม่ค่อยเก่งยังไม่ค่อยเป็นแต่ถ้านักเรียนเอาวิธี การกันให้มันคมและวิธีการหวีผมการเซ็ตผมเข้ามาช่วยมันจะทำให้งานของเราเนี่ยดูดีขึ้นมา แค่นั้นเอง ถ้านักเรียนหัดหวีผมนักเรียนสิ่งที่เรียนได้คืออะไร
ผมเนียบ
ใช่ฝึกทักษะของความเนียบเกิดขึ้น จะถามว่างานเป็นยังไง ดูงานดูงานดูงานที่ตัดดิ ก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายเพราะเราเรียนมาขนาดนี้ถูกต้องไหมเราเรียนมาแค่ระยะเวลาแค่ แค่เดือนกว่าๆแต่ถ้าเราฝึกทักษะในเรื่องการหวีผม ในเอ่อการกันตัวกันขอบให้คม หรือแม้กระทั่งการใช้มีดโกนก็ได้ อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย ถามว่าอาจารย์ใช้อาจารย์ใช้ฝีมือในการตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
ไม่ได้ร้อน ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ดูวิธีเซ็ตผมแล้วก็ การกันขอบ ให้ดู ดูงานช่วยๆให้ดูงานช่วยๆถอยไปนี่ก็ได้มันมันใกล้ไปให้ดูงานช่วยๆให้ดูงานช่วยๆแล้วถ้าถ่ายรูปส่งงานอย่างเงี้ยมันได้อะไรบ้าง
ความเรียบร้อย
ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่อาจารย์ต้องการอยากให้นักเรียนทำเข้าใจความหมายไหม ดังนั้นถึงได้บอกว่าเนี่ยเหตุผลที่บอกว่าเฮ้ยพยายามหวีผมให้เรียบร้อยนะฉีดน้ำนะหรืออะไรก็ได้ถ้าไม่มีเจลไม่มีอะไรเงี้ย นั่งตรงโต๊ะแรกโต๊ะท้ายก็ได้เลย รู้สึกได้ว่า เป็นยังไงบ้าง
ออกงานได้เลย
กับราคาหกสิบบาทกับราคาสี่สิบบาทที่อยู่ในชมรมเรา ถือว่าโอเคไหมเราแค่นี้ทำแค่นี้ เนี่ยแค่นี้โอเคไหม
โอเคครับ
แค่นี้คือโอเคแล้วนะดังนั้นถึงได้บอกว่าถ้าถ้าเราบอกว่าแค่นี้โอเคแล้ว เวลาพวกเราทำมันโอเคไหม ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ต้องการอยากจะสอนคือนักเรียนต้องไปเติมเรื่องอะไร
หวีการเซ็ต
หวีการเซ็ตแค่นี้มันจะเพิ่มมูลค่าให้เราอีก คุณฝึกตั้งแต่วันนี้พอจบไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็หวีแสกตรงเห็นไหมเห็นไหมแสกตรงไหมถ้าคุณลองหัดหวีบ่อยๆคุณจะแสกตรงแต่เวลาคุณส่งงานมาแม้กระทั่งแสกก็ไม่ตรงอ่ะโอเค
ตรงเป๊ะเลย
หัวนี้ หัวนี้ถ้าอาจารย์จะคอมเมนต์สมมติเป็นนักเรียนส่งคอมเมนต์เรื่องอะไรหนึ่ง นี่
ขอบ
ขอบ ความคมของเส้นนี่หลังใบหู อ่า อ่านี่ความคมของมันไม่ได้เก็บเห็นไหมมีเขี้ยวขอบกลาง เห็นไหม แต่สิ่งที่ดีคือการเซ็ตผม ถูกต้องไหม พอการเซ็ตผมดีมันมาเขาเรียกว่าอะไรมันมากลบจุดบกพร่องทั้งหมดได้เยอะไหม
เยอะเลย
โดยรวมเยอะเลยอะ
เห็นไหมนั่นคือนี่คือไลฟ์ที่อาจารย์ต้องการอยากจะเสนอ หวีผมการกันให้คม อันนี้ถือว่าคมไหมพอประมาณ ต้องเก็บมิดโกนให้คมกว่านี้อีกไหมได้ แล้วจุดบกพร่องพวกเนี้ยมันก็จะ
นี่ใครมอง
ถูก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 
มองภาพ
ถูกปกคลุมไปหมดเลยด้วยด้วยการหวีผมเซ็ตผมเข้าใจความหมายไหม ดังนั้นถึงที่บอกแล้วว่าเวลาเวลาส่งงานอ่ะหัดหวีผมให้ละเอียด ฉีดน้ำหวีให้มันดีๆการให้มันคมๆเดี๋ยวผลลัพธ์งานมันจะเป็นแบบนี้เอง พอมันเป็นแบบนี้เองเสร็จปุ๊บมันจบเลย แค่เนี้ยกับราคาหกสิบบาท รู้สึกยังไงอ่ะ คนที่เข้ามาใช้บริการรู้สึกยังไง แค่นี้กับราคาสี่สิบบาทคุณจะรู้สึกยังไง ลูกค้าจะรู้สึกยังไง
โคตรคุ้ม
ตัดแบบนี้ไม่แปลกหรอกที่จะได้ทิป ไม่ได้ตัดดีนะ ไม่ได้ตัดดีนะนี่คือพูดเลยว่าไม่ได้ตัดดีแต่มันอยู่ในร้านแล้วองค์ประกอบเป็นแบบนี้ทำให้ได้แบบนี้เนี่ยไอพี่ไก่น้องเนี่ยอยู่ที่เนี่ยพยายามทำให้ได้แบบนี้ ทิปได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมพอภาพรวมเสร็จมันดูดีปะล่ะ
ดูดี
ทั้งทั้งที่อาจารย์สามารถขยี้ได้อีกแต่นี่ไม่ใช่ต้องการสอนแล้วก็สื่ออะไรนะโอเค เอามาให้ดูเฉยๆนะฮะ เป็นงานที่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 สอนให้นักเรียนเออผมสอนนักเรียนตรงที่ว่าหนึ่ง ทำยังไงให้มันเนี้ยบกว่านี้ได้แต่ในความเป็นจริงแค่นี้อ่ะ ร้านบางร้านนะ ร้านบางร้านที่เก็บตังค์เป็นร้อยสองร้อย
ยังไม่ได้เท่านี้ยังมี
บางบางที่ก็แย่เหมือนกันนะเข้าใจความหมายไหม ดังนั้นเวลาพวกคุณเรียนอ่ะเวลาฝึกทักษะอะไรก็แล้วแต่เก็บให้หมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมันจะดีเอง อันนี้ตัดทรงอะไรครับ อ่าลองทรงสูงโอเคครับ ไปแล้วครับขอบคุณนะสำหรับไลฟ์นี้บ๊ายบายครับ